ง่าไหม เอามามัดไว้นี่ ตามเมื่อทั้งต้นเลยเงือว่าจะว่า
บ่เกินห้าปีต้นนี้ตาย
เนี่ยเออ นี่เดี๋ยวนี้พวกเขาเอาไปอันยอมเฮ็ดประมงประไม้แม่ ครับ ทางอีสานใต้แต่ครับ ตู้มือไม่ได้ใส่อันนั้นตัวธรรมชาติทั้งสีทั้งอย่างตะกี้ครั้งนี่แล้วครับ
ขี้ครั้งพุ่นนะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ที่ว่ายังไงอีกก็ดิที่ว่ายังไงบ้างอีกวะ
อืม
เขาเอาไปเฮ็ดหยังคือจะกินเนี่ยค่ะ
ไปยอมทำไมเนี่ย
เขาเอาไปเฮ็ดอันย้อมสีผ้าไหมแม่ครับ ตำไหมตำหูว่าติดตามแต่ละเดือนโอ้
หาครั้งดิ
ครับ
อืม
เนี่ย พิธีกรรมแต่ต่างๆวัติบานขั้นตอนในโอ้
แต่ละขั้นตอนนี่ยากเสียเหลือเกิน
ครับ ไอ้ ม่อน บ่ว่าบ้านไหนต้องมีมัดต้นม่อน เออ มาเก็บ
อืม
เก็บไปเลี้ยงไหมไหม
เลี้ยงไหมเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม
ครับ ไหมโตไหมโตนอนไหมนะแม่มันจะกินม่อนเออ
ต้นไม้ต้นด้วง มามาเปิดเราไปเก็บ
กินจน จนแก่จนเหลืองมันจังอันอันสาวอันนี้เส้นมันออกว่าไหมเฮ็ดเฮ็ดห้างเฮ็ดเส้น
อืม
เขาเอาหลอกตัวนี้เราไปสาวเฮ็ดเป็นเส้นไหมออกมา เออผมกลับจากโรงเรียนก็มากินนั่นดักแด้นี่แหละ
ก็
ลาบมาดูเลยถามมาวางคือเพิ่นว่าตำไปหยัง
เออ เพราะมัน คักแล้วยุคสมัยตะกี้เนาะ
เติบนึงนี่แหละครับ
กิน แม่นกินง่ายอยู่ง่าย
ครับ
แล้วชุมชนก็สามัคคีย่างห้าบ้านใดเขาก็เอิ้นมามาเอาเด้อ กินง่ายเด้ บ่คือคนดูมือเด้
เบื่อหน่อยกันกินข้าว
โอ้ยใจจืดใจดำนะคนดูมือ กันกันเฮาถามว่าอยากบอกจังได
แม่น
ก็ยิ่งจะพี่น้องให้เครียดกันอีก
คือกัน อิ่มแล้วเด้พ่ออิ่มแล้วเด้ตะข่อยอิ่มแล้วเด้นี่
ย่านจะเอาสมบัติ เอาเอาก็ยิ้มก็ว่ายิ้มน้ำกันกัน
<laughs> พ่อก็อิ่มกันหมู่พุ่นล่ะติ
แม่ยิ้มเป็นหมู่เป็นพวกไว้
เออ
อืม
เอาเอาเอา
กินหมกสมกินหมกสมพะนะ
เอ้ย กินเนื้อกินได้ลูกน้อง
ฮะ
ลืม
นี่เขาว่า
ไม่รู้นอน
บ่อันลูกน้องคนนั้นอย่าไปใกล้เด้อมันไปกัดอยู่บ่กัดอยู่บ่
อ๋อบักยินจาน
บ่ อ่าอ่ามันเกลียดนะเนาะมันหิวของมันก็สิกัดก็
เอ้ยบ่กัดมันง่ายดอก
อ๋อ
ครับ
โอ้นี่เรือตัวพวกกันต้นอยู่อยู่บ้านมีตัวหนึ่งแหละต้น ก็เลยว่ามึงต้นมาไปคุยกับมันมันหัวหมอ มันเห็นยังมันบ่ขึ้นแล้ว ก็เลยว่ามึงว่า กูเลี้ยงหมามานี่ ว่าที่จะอยู่ทำนี่ มึงบ่ฮู้จักความลำบากของคน คนฮักหมา
นี่ มัน มันออกไปข้างนอกมันไปถือส้น
แม่น
อาทิตย์หนึ่งมันจังอีหลากอีเลียเข้ามาบ้านจะมาตัวนี้
ผมอยู่ในเฮือนผมห้องใส่มัน
มันมันมันพามันมาเองนะ
ให้ให้มันจอดคุยมันบ่จอด
ว่าแม่นมันตายไปเลยเด้พุ่นนะ
หัก
อาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันก็ สามขาเองเองเอา
อาทิตย์หนึ่งมันจังมาฮอดบ้าน
คันคันมันเป็นคนเลี้ยงดีครับเนี่ย ว่าที่เป็นร้อยปีมันมาอยู่เฮือนฮะพอรุ่นเดียวกันนี่ตายหามัด
อืม
สุสานหมาอยู่หม่องเฮือนนั่น ผมฝังหมาอยู่ประมาณเกือบยี่สิบตัว
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัว บัดนี้มาเลี้ยงแมวบ่ทันศึกษาปศุสัตว์มาแมวเนี่ยอายุข่วม อัน หลายปานใด
ว่าอันฟ้า
แต่ว่าตัวนั้นเอามาเลี้ยงพ่อได้คุ้นๆ ผมว่าอัน ว่าแต่มันเป็นโรคปอดช่วงหนาวๆนะ ช่วงเดือนมกราน่ะหนาวๆหอบไปตากลมเนาะหมาโอ้แมวน่ะไปหอดอันปศุสัตว์เพิ่นว่าโรคปอด ตั้งใจจะเอาไปฉีดวัคซีน ฉีดตึกลงไปเข็มหนึ่งสองเข็มไปอาลาเลยมือมันสิตายมันก็มาเพื่อผมเนี่ยแม่แมวนี่คือเป็นสภาพนี่เนาะ
อืม
มันบอกว่า
อ
แววแววไป
ื ม
เพราะว่าแต่มันห้องธรรมดาเท้าก็บ่ได้สนใจแล้วไปกวดใบไม้ มันไปติดตัวนอนอยู่ข้างโอ้ยวันนี้ข้างเฮือนมาอันบ่รู้ว่าแมวเจ้าตายนี่บ่เห็นโอ้ยต้องพอมันเพื่อว่าหันอยู่ได้เนี่ย
มันหัวมันสิตายเนาะ
แม่นมันขอความช่วยเหลือบ่ฮู้ว่าเนาะ
อืม โอ้มันหูความอยู่ตรงนี้
เพราะว่าเพราะว่าไอ้หมอนี่นัด มือสองมือล่ะให้พาไปแม่มันมันมาตายก่อน
ครับ อืม
เออ บางแก้วคือกันหมาบางแก้วโตบักใหญ่นี่ขายพันเลยมันมันกินดีหลาย กินนมโรงเรียนโตบักใหญ่นี่คนไปย่าน
อืม
เออแต่ว่ามันบ่เคยกัดคนหรอกแต่ว่าคนย่าน ย่านคักมาตัวโตใหญ่แต่ว่ากัดเจ้าของ
อ้าว
สาเหตุกัดเจ้าของเจ้าของอุ้มอุ้มไป หาปศุสัตว์ ที่ออกประตู มันพ่อลูกเจ้าของมันตื่นลูกเจ้าของมันงับ <laughs> งับหน้าเจ้าของ
เรื่องของเรื่อง
เออเรื่องก็เรื่องโอ้ยนี่แหละเรื่องมา
โอ้กระจกเป็นเหตุ
ครับ
อืมไปพอเจ้าของในกระจก
แม่น
เลยกัดเจ้าของ
เออ
โอ
ตื่น
้ตายตายตาย
ยิ้มใส่ปศุสัตว์และผ้าอันเจ้าของไปหาหมอเขาก็ฉีดยา
อืมโอ้เข้าท่าเว้ย
อืม ครับวันนี้ผม พันธุ์นั้นมันจะผสมเอียง สมัยที่มัน เอซิเชียนหลังจากนั้นเองมันยอเข้ามาก็ยังไอ้ คาริบูกับบูอันเอซิเชียนผสมกันโตใหญ่ โตโตใหญ่ซ้ำนี่นี่ซ้ำงัวน้อยไหมครับ
ว้าย
อันหนักสี่สิบกว่ากิโล
อื
ผม
ม
ผมมาจากทำงานนี่ มันเต็มผาดบาผมลงทวนเลยแหละ แต่ว่าหมาพันธุ์นี่
แล้วถ่ายวิดีโอเจ้าไว้หลังแล้วคนป่วยบอกเก่งเอ
โอ้บ่เป็นหยังลงไปเลยครับ อ่า
แน่นอนวะ
อเดี๋ยวนอนเด้อ
อันโตใหญ่ๆจังซี่นี่ เปลืองเปลืองอัน หมอต้องไปหาปศุสัตว์ตลอด บ่คือหมาไทยหมาไทยนี่ ธรรมชาติสบาย หมาพวกฝรั่งพวกเรื่องกันเฮาขาด